สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันนะคะ ชาวพิจิกจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขอให้ชาวพิจิกมีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ช่วงนี้งานเงินคึกคักมากนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ไปอยู่ที่เงินทั้งนั้นเลยนะคะเอ่อมีโอกาสที่ดีมากๆ แต่ส่วนบางท่านช่วงนี้ก็จะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายเยอะด้วยเช่นกันนะคะ คู่รักครอบครัวก็อาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันค่ะ เงินเข้าเยอะ เงินจ่ายเยอะ เงินจ่ายบ้าน เงินจ่ายรถอะไรแบบนั้น ได้ทั้งนั้น คู่รักครอบครัวเนี่ย แล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์ เอ่อในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ สุขภาพตรงนี้ก็ระวังสุขภาพปัญหาของผู้ใหญ่ด้วย นะคะสำหรับคู่รักครอบครัว ส่วนชาวโสดเนี่ย ชาวโสดต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวโสดช่วงนี้มีโอกาสมากๆในเรื่องของความรัก รักจากสายงานได้นะคะ แล้วก็บางท่านก็อาจจะมีโอกาสมีโชคกับผู้ เอ่อ กับ เอ่อ เพศตรงข้ามได้นะคะ เพศตรงข้ามได้ด้วยเหมือนกัน ส่วนคนที่มีปัญหาความรักเนี่ย มีอะไรอย่าให้มันสะสมสะเป็นดินพอกหางหมูต้องรีบสะสางต้องรีบเคลียร์ใจต่อกัน นะคะ ไม่งั้นมันจะบานปลายนะ ต้องให้รีบปรับความเข้าใจกันนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าความรักของชาวพิจิกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันนะคะ สิบห้า วันส่งท้ายปีแล้วค่ะ ชาวพิจิก ชาวพิจิกคู่รักครอบครัวจะมีโชคนะคะ การตกลงการเจรจางาน ธุรกิจกิจการการค้าการขายคึกคักมากนะคะ งานจะมีโอกาสมีความสำเร็จด้วยดีด้วยนะคะ ใครทำงานในองค์กรอะไรอยู่หรือต้องรีบเคลียร์งานสะสางงานเนี้ยก็จะมีความสำเร็จและบางท่านจะมีโชคในเรื่องของงาน บางท่านอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการ ปรับโปรโมทด้วยนะคะ บางท่าน ช่วงนี้พิจิกเงินเข้ามารัวๆเลย นะคะ ช่วงนี้ แล้วก็น่าจะมีรายจ่ายด้วยเช่นกัน <laughs> น่าจะมีรายจ่าย ระวังสุขภาพร่างกายของของผู้ใหญ่ในครอบครัวค่ะ นะคะ หรือภายในครอบครัวของคุณเครือญาติต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็อาจจะมีแบบว่าอ่าตรวจเช็คตรวจสุขภาพอะไรอย่างนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ผู้ใหญ่ในครอบครัว ส่วนช่วงนี้อาจจะไม่ใช่สุขภาพกับผู้ใหญ่ แต่อาจจะมีอะไรที่แบบว่าต้องตกลงพูดคุยกันกับผู้ใหญ่หรือเปล่าอะไรแบบนั้นด้วย ส่วนคู่รักครอบครัวบางทีก็อาจจะมีเหตุในเรื่องของของแบบว่า ความคิดอยากจะปรับอยากจะแก้อะไรแบบนั้นหรือเปล่าส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ปรับปรุงงานอะไรแบบนั้นคุยกันนะคะ เรามองว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องการคิดอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆร่วมกัน แล้วก็คู่รักก็บางทีก็มีแนวโน้มการเดินทางด้วยเช่นกันนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือการมีโอกาสการได้ตัดสินใจอ่ะบางทีก็อาจจะอยากจะได้ ได้ในเรื่องของรถใหม่ด้วยนะ คู่รักครอบครัวเนี่ยเท่าที่เห็น นะคะ ส่วน ค่าใช้จ่ายก็อาจจะไปของของขวัญของถูกใจหรือคู่คุณจะได้โชคกับคู่ก็ได้นะคะคุณอาจจะมีโชคกับคู่อะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งด้วยการพบปะ ญาติได้ไหมได้นะคะตรงนี้หรืออาจจะมีการติดต่อกับญาติเก่าๆอะไรแบบนั้นส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็ ช่วงนี้ค่ะ ใครรอข่าวดีในเรื่องของงานนะคะบางท่านรอคอยข่าวดีในเรื่องของงานก็จะมีโอกาสได้ข่าวดีในเรื่องการงานแต่บางท่านต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจจะมีในเรื่องของแบบว่า เรามองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของรายได้พิเศษด้วยอะเท่าที่เห็นนะคะรายได้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะงานอยู่รอบทิศทางการเงินอยู่รอบทิศทางอย่างเงี้ยที่ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยที่คุณอาจจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องรีบละนะคะอะไรอย่างนั้นรีบโกยนะการรีบโกย อ่ะช่วงนี้ นะคะค่าใช้จ่ายรั่วไหลไปกับสิ่งรอบด้านที่อยากได้ใครมีนะ มีเงินเข้ามาเยอะจริงก็จ่ายเยอะจริงนะนะคะแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางด้วยชีพจรลงเท้าด้วยนะคะช่วงนี้เนี่ย แล้วก็ ชาวพิจิกก็บางทีบางครั้งบางคราว ก็อาจจะระวังนิดนึงกับปัญหานะคะระวังนิดนึงกับปัญหาปัญหาในที่นี้อาจจะเป็นปัญหากับเรามองว่ามันเป็นปัญหา เอ่อกับใครก็ได้ในสายงานก็ได้นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะได้คู่หุ้นส่วนใหม่เข้ามาส่งเสริมได้ด้วยเหมือนกันนะคะตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ปัญหาตรงนี้มันอาจจะเป็นปัญหาอะไรสักอย่างที่มันอึดอัดที่ต้องเปิดอกคุยอะนะคะอันนั้นด้วยเปล่า เปิดอกคุยไม่ได้มองว่าคุณจะต้องเปิดอกคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าแต่คุณอาจจะต้องมีปัญหากับใครสักคนหนึ่งที่ต้องเคลียร์นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะจัดการเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์มีโอกาสได้จัดการเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ด้วยเท่าที่เห็นตรงนี้เป็นในเรื่องของบ้านทรัพย์สินสินทรัพย์หรือจะมีเหตุค่าใช้จ่ายการทำบ้าน หรือใครอยากจะเคลียร์หนี้เก่าก็มีโอกาสนะ คู่รักครอบครัวส่วนสำหรับ โอ้โหคู่รักครอบครัวช่วงนี้เงินเข้ามาทั้งนั้นเลยนะคะแต่เงินต้องมีเหตุจ่ายออก <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นมีเหตุค่าใช้จ่าย อ่าส่วน อืมคนที่มีปัญหาความรักเหรอ มีอะไรให้ปรับความเข้าใจกันให้ได้ตอนนี้ อย่าเลี่ยงปัญหาอย่าทิ้งปัญหา อย่าไม่อย่าไม่สนใจกับปัญหามีอะไรให้ปรับความเข้าใจกันนะคะเอ่อเปิดเปิดเขาเรียกว่าการเปิดอกคุยกันตกลงกันนะคะตรงนี้มันก็จะได้มันก็จะได้กลับมาคุยกันรู้เรื่องเข้าอกเข้าใจกันดีขึ้น นะคะส่วนในบางเคสเนี่ยก็จะรู้สึกว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ที่เขา เรามองว่าคุณไปรับรู้ว่าเขาไปติดต่อพัวพันกับใครหรือเปล่าคนเก่าๆอะไรแบบนั้นหรือเปล่าการรับรู้แบบไม่คาดคิดอะไรเกิดขึ้นได้ไหมก็มีส่วนด้วยนะคะการรับรู้บางสิ่งบางอย่างอะไรมาเนี่ย นะคะส่วน เอ่อ อย่างบางท่าน ก็อาจจะเป็นความรักที่แบบว่า ไม่พัฒนาเลยไม่ชัดเจนไปไหนสักทีนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่เราก็หมายมั่นปั้นมือละอะว่าเขาจะต้องชัดเจนกับเราแน่ๆและบางท่านอ่ะเคยคิดจะตกลงปรงใจกันด้วยล่ะนะคะแต่อยู่ดีมีเรื่องมีปัญหาเกิดขึ้นตกลงปรงใจหมายถึงเคยคิดจะตกแต่งแต่งงานกันหรือเคยคิดจะใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกันหรือเปล่าอ่าอันนี้ก็เจอปัญหาเหมือนกันนะคะแล้วก็สิ่งที่แบบว่ามัน มัน มันถึงขั้นแบบแรงๆอ่ะมันหมายถึงการไปรับรู้อะไรมานะการไปรับรู้อะไรมาด้วยอันนั้นคือถึงขั้นแรงๆละ นะคะตอนนี้ก็อาจจะหมายถึงคุณจะตัดสินใจแล้วก็ได้ว่า เราก็ต้องเลือกแล้วแหละในเมื่อเขาไปมีทางเลือก นะคะหรือเขากลับไปหาแฟนเก่าเขากลับไปคุยกับคนเก่าอะไรของเขาอย่างเงี้ยเราก็ต้องตัดสินใจมีทางเลือกชีวิตการดำเนินชีวิตของเรา แล้วก็หลายๆท่านก็ยอมรับ เขาเรียกว่าการยอมรับสภาพ นะคะการยอมรับสภาพส่วนใครที่แบบเป็นคู่กันเนื้อคู่ต่อกันแล้วนะคะให้ปรับความเข้าใจกันก็คงไม่แคล้วกันไปไหนแหละเพียงแต่ว่า มันก็อาจจะต้องใช้เวลาระยะเวลาบ้างนะ ตรงนี้ นะคะ เอ่อใช้ระยะเวลาให้มีความรู้สึกถึงการไว้วางใจกันบ้างเพราะปัญหามันเกิดไปแล้วมันไม่มีความไว้วางใจกันเนี่ย นะคะมันก็ต้องไว้วางใจกันบ้างส่วนในบางเคส อาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่เป็นผู้กระทำ แล้วก็บางเคสบอกเลยค่ะว่ามีอาจจะต้องมีเหตุตัดสินใจจริงๆตัดสินใจตรงนี้มันหมายถึงการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงนะเพราะมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันด้วย นะคะเนี่ยเรื่องราวลับๆการปกปิดปิดบังมันเกิดขึ้นทั้งนั้นเลย มาดูว่าแฟนของคุณค่ะเขาจะเป็นยังไงบ้างชาวพิจิก แฟนคุณช่วงนี้ แฟนของชาวพิจิก ใครที่อยู่ในปัญหาของความรักที่มีผลประโยชน์ หรือปัญหาของความรักสามคนพัวพัน มันเป็นสามคนพัวพันที่ต้องรู้เรื่องกันคิดว่าไม่คิดว่าไม่น่าจะแบบว่า เพิ่งมารู้หรือเปล่าอะไรอย่างนั้นน่ะ นะคะหรืออยู่ในปัญหาของความรักที่มีผลประโยชน์หรือไม่ชัดเจนก็ตามความปัญหาของความรักที่กักกักต่อกันเนี่ยรักทับซ้อนได้ไหมได้รักโลกสองใบก็ยังได้นะคะจับปลาสองมือก็ยังได้ตอนนี้ปัญหาความรักมันเกิดขึ้นละส่วนตัวเขาเองเขาก็จะรู้สึกว่าเขาต้องการทางเลือกใหม่ไหม กับกับอีกหนึ่งทาง นะคะตรงนี้ หรือแม้แต่กระทั่งว่าความรักความสัมพันธ์คุณกับเขา มันเหมือนกับว่า เขาต้องการอะไรจากคุณหรือเปล่า หรือเขาเคยได้อะไรจากคุณแล้วเขาไม่ได้หรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วย นะคะอ่ามันมีได้หมดแล้วก็จะมองว่าตรงนี้ มันมีในเรื่องของของความสัมพันธ์ฉันชู้สาวเกิดขึ้น เขาอาจจะมีตัวจริงของเขาเองหรือเขาอาจจะไปนึกถึงคนเก่าของเขาเองได้ทั้งนั้นนะคะชาวพิจิกหรือตรงนี้สลับตำแหน่งกันได้ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความรักมีการห่างเหิน เพราะความต้องการความอยากได้ใครมีทั้งนั้นเลยเนี่ย นะคะความเสน่หาเขาอาจจะไปเสน่หาใครก็ได้หรือเขากำลังจะไปเริ่มชัดเจนกับใครบางคนก็ได้ที่เขาต้องที่เขาห่างเหินกับคุณอยู่รวมไปจนถึงเขาไปเริ่มชัดเจนกับใครบางคนทั้งที่ว่าเขามีคุณอยู่แล้วปิดบังเอาไว้อย่างเงี้ยนะทุกสิ่งทุกอย่างเขาอาจจะต้องตัดสินใจ นะเพราะเขาอาจจะรู้คำตอบในใจของเขาแล้ว และการตัดสินใจมันหมายถึงอะไรการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นนะคะตรงนั้น อืม ชาวพิจิกถ้าใครห่างกันมาแล้วเขาเริ่มไปมีความชัดเจนกับคนอื่นแล้วนะคะ ถ้าใครห่างกันมาแล้วนะแล้วมันอาจจะต้องเป็นการตัดสินใจของเขาด้วยค่ะการตัดสินใจหมายถึงครั้งนี้ที่คุณห่างกันมาแล้วมันเป็นการตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรียบร้อยแล้วว่า เขาต้องการทางเลือกใหม่ อ่าอันนี้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะอันนี้ส่วนหนึ่ง บางท่านน่ะ แล้วก็ที่สำคัญ เหมือนกับว่าเขามีใครเก่า ถ้าเขามีคนเก่า แล้วถ้าคุณกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้ง เป็นความสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์ประโยชน์ร่วม นะคะจะ มองว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันมา พัฒนากันมาได้ระดับหนึ่งแล้วแหละด้วยความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเนี้ยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ดีๆมันมีการเปลี่ยนแปลงนี่เพราะเขาน่าจะมีคนเก่าของเขา <coughs> มาดูค่ะสิบห้าวันค่ะ พิจิก สิบห้าวันนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้โห คุณ คุณรู้ว่าเขาเนี่ย ไม่ใช่มองความรักแค่ความรักอย่างเดียวเลย นะคุณจะรู้สึกได้อะ ว่าความรักแบบนี้มันไม่ใช่เป็นความรักอย่างเดียวเขาต้องการความรักมาในรูปแบบสูตรสำเร็จหรือเปล่าเอ่อหรืออารมณ์ประมาณแบบนี้ก็ได้ค่ะคุณมีความพยายามมากๆกับความรักครั้งนี้ถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวเขาทำอะไรแบบว่าไม่ได้ดั่งใจคุณถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวเขาทำให้คุณได้รู้สึกถึงความผิดหวังคุณก็จะพยายามกับความรักครั้งนี้เพราะคุณหมายมั่นปั้นมือว่าความรักครั้งนี้เผื่อมีโอกาสอนาคตที่จะชัดเจนได้ใช้ชีวิตร่วมกันแต่สุดท้ายในความพยายามของคุณมันต้องลบคลืนมาภายในชั่วชั่วพริบตาเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็เจอเหตุการณ์แบบนั้นตอนนี้เครียดไหมถ้าคุณกำลังเจอคุณเครียดคุณไม่รู้จะหาทางออกยังไงคุณไม่รู้จะหาทางแก้ไขยังไงเลยนะเรามองว่าคุณกำลังอยู่ในความทุกข์ด้วยนะที่จะจะพยายามหาทางออกอ่ะ ส่วนในบางท่านห่างกันมาแล้วจบกันมาแล้วใจก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราพยายามทำอย่างอื่นเพื่อให้ลืมไหมแต่บางทีอยู่ดีๆเราก็มาคิดถึงเขาเนี่ยบางทีคุณคิดถึงเขาอาจจะเป็นเพราะว่า คุณหวังไว้นะคะเรามองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณหวังไว้เยอะว่าความรักครั้งนี้ มันจะต้องไปได้ดีไปได้สวย นะคะแต่สุดท้ายได้สุดแล้วมันก็ไม่มีโอกาสเกิดขึ้นไม่มีโอกาสความเป็นจริงที่วันข้างหน้าจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันมีความสุขด้วยค่ะนะเพราะตอนนี้มันหมายถึงว่าความทุกข์มันประดังเข้ามาละแล้วก็บางท่านที่ยืดเยื้อคาราคาซังกันอยู่นะหรือกำลังหรือยืดเยื้อก็แล้วแต่นะคะคุณรู้สึกว่า คุณจะรู้สึกแบบนี้ทำไมปัญหามันต้องมาประดังประดังอยู่ที่คุณคนเดียวทำไมเขาไม่คิดจะแก้ไขปัญหาอะไรเลยหรือเปล่า อืมอันนี้ก็ส่วนหนึ่งหรือมองในอีกหนึ่งมุมมองไม่อยากจะรับรู้ถึงปัญหาแล้ว ไม่อยากจะสนใจกับปัญหาแล้วก็ได้เพราะคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณเสียเวลามามากแล้วก็ได้ นะคะบางทีคุณอาจจะคิดสับสนตรงนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าในความคิดสับสนตรงนี้คุณก็ยังไปนึกถึงเขาอยู่ดี นะคะบางท่านก็ยังนึกถึง ส่วนบางท่านแค่ว่าขออะไรสักอย่างที่แฟนเขามาคุยกับเราดีๆอ่ะเราก็ใจอ่อนแล้วอ่ะบางทีอ่ะนะคะบางท่านก็กำลังเป็นแบบนี้อยู่นะ แค่แบบว่ามาคุยกันดีๆอ่ะมาพูดคุยกันดีๆอะไรอย่างนั้นนะมาเปิดอกคุยกันอย่างเงี้ย มาบอกความจริงอะไรกันอย่างนั้นอ่ะนะคะบางทีคุณก็จะรู้สึกว่าอืมเราก็นั่นละเพียงแต่ว่า มันไม่มีไงเพียงแต่ว่ามันไม่มีเหตุการณ์ตรงนั้นไง นะคะแล้วก็หลายๆคู่ต้องบอกกันนะ ต่อให้คุณเป็นตัวจริงกันในหลายๆคู่กำลังคิดตัดสินใจอยู่นะว่า จะทำการอะไรสักอย่างหนึ่งไหมโดยเฉพาะคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันโดยเฉพาะคนที่มีนิตินัยอะไรต่างๆร่วมกันคุณอาจจะต้องตัดสินใจแบบนั้นหรือเปล่าหรืออาจจะหมายถึงแบบนี้ก็ได้ค่ะต่อให้คุณเป็นแฟนกันตัวจริงคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรเราปล่อยวางเหอะเดี๋ยววันข้างหน้าเราอาจจะมีทางเลือกใหม่ที่เหมาะสมกว่ากว่านี้ คู่ควรมากกว่านี้ก็ได้แต่ต้องบอกก่อนว่า ก็ต้องใช้ระยะเวลาสักพักเพราะเชื่อว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในห้วงคนที่ทุกข์อยู่ นะคะ มาดูฝั่งเขาค่ะเป็นยังไงบ้างสิบห้าวันนี้ จะมีอะไรไหม จะส่งสัญญาณอะไรกับคุณบ้างไหม โหแฮปปี้มีความสุขเหลือเกิน กับทางเลือกกับส่วนเกินที่เข้ามา เนี่ย เขาต้องการความสุข และในเมื่อความสุขระหว่างเขากับคุณมัน drop ลงแล้วมันหยุดชะงักลงแล้วเขาต้องการความสุขค่ะ เขาอาจจะไปพัวพันกับใครนะ คนคนนั้นน่าจะมี power กับเขาเหมือนกันนะหรือหรือมีในเรื่องของหน้าที่การงานหรือมีความมั่นคงในชีวิตก็ได้นะ นะคะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หมดทั้งนั้นเลยอะ ถึงแม้ว่าคนคนนี้เขาจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ตามเหอะ เนี่ยเรามองว่าเขากำลังจะ เรามองว่าเขาไปมีความสุขกับคนอื่นอะ โดยที่จะสนใจทุกร้อนเรื่องคุณไหม ไม่สนใจแต่ถ้าคู่ไหนที่ยังอยู่ร่วมกันอารมณ์เป็นคนต่างคนต่างอยู่เลยแฮะ ไม่อยากจะรับรู้อะไรเลย อะไม่มีความสุขเลยอย่างเงี้ย ความสุขมันหายไปอ่ะมีเวลาบ้างไหมอ่ะ หรือเขาอาจจะคิดว่ามันยากแล้วที่ความสุขมันจะหวนกลับมา แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องด้วย ถ้าเขาไปมีคนอื่น ไม่ว่าคนอื่นตรงนี้จะเป็นคนเก่าทางเลือกเก่าหรือทางเลือกใหม่หรือส่วนเกินมือที่สามเข้ามาก็ตาม รู้สึกว่าคนคนนั้นสามารถ support เขาได้ด้วยนะคะ เนี่ย เขาถึงได้มองว่าเอ๊ะเขาเลือกของความเขาเลือกความรักเขาไม่ได้เลือกรักจริงๆนะ อ่ามีในเรื่องการ support ด้วยค่ะ โอเคหรือมีในเรื่องของการส่งเสริมที่เขา เอ่อส่งเสริมเขาให้เขาเกิดความสำเร็จบรรลุเป้าหมายในเรื่องของการงานก็ยังได้เลย ความลับก็ไม่มีในโลกอยู่ดี มันเป็นจุดเปลี่ยน มาดูบทสรุป ความพยายามถึงแม้ว่ารู้ว่ามันจะล้มเหลวแต่บางครั้งบางท่านก็ยังอยากจะพยายามอยู่ นะคะบางท่านยังอยากจะพยายามอยู่เพราะบางท่านยังต้องใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ แต่เหมือนกับว่าอารมณ์ต่างคนต่างอยู่ แล้วก็คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่สนใจเลยกับความพยายามของคุณด้วยใครที่ยังอยู่ร่วมกัน นะคะแต่เราก็เชื่อว่า มันมีทางออกสำหรับคนที่ยังจะพยายามและยังได้ใช้ชีวิตร่วมกัน นะคะมันยังมีทางออกอยู่ค่ะทางออกในที่นี้เราต้องเติมเต็มกันเราต้องเปลี่ยนแปลงใหม่อะไรเก่าๆที่มันอยู่ในใจอะไรที่มันเคยบาดหมางกันเราพักรบกันได้ไหม อ่าถ้าพักรบกันได้ มีช่องทางอื่นแก้ไขได้ไหม เลิกทิฐิได้ไหมอ่าเลิกตั้งแง่ใส่กันเลิกทิฐิอ่ะเธอต้องง้อฉันฉันอะไรอย่างเงี้ย นะคะเราต้องพักรบค่ะมันก็มีโอกาสนะคนที่ยังใช้ชีวิตร่วมกันนะคะแต่บางท่านต้องบอกก่อนว่าอยู่เพราะภาระเพราะหน้าที่ ที่ยังไปไหนไม่ได้ต่อกัน อันนั้นก็คือประเด็นส่วนใครที่เป็นแค่แฟนกัน มันมีจุดเปลี่ยนอยู่แล้วอะที่คุณรู้สึกว่าต่อให้เราหวังขนาดไหนเรารู้อยู่แล้วความรักมันพังไปเรียบร้อยแล้วใจมันพังไปเรียบร้อยแล้วนะคะสุดท้ายเดี๋ยวคุณก็ต้องได้ตัดสินใจอยู่ดีอะ เรามองว่าคุณต้องได้ตัดสินใจเพราะคุณรู้ว่ามันมีคนอื่นเข้ามานี่ความสุขมันไม่มีอะ มันไม่มีความสุขมันมีแต่อุปสรรคมันมีแต่ปัญหา นะคะสุดท้ายได้สุดความรักครั้งนี้ ก็เชื่อว่าชาวพิจิกเองอาจจะได้ได้เป็นผู้ตัดสินใจเองก็ได้ นะคะ ปัญหามันเกิดจากการลับหลัง ปัญหามันเกิดจากการไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ซื่อสัตย์ รวมไปถึงความไม่ซื่อสัตย์เรื่องอื่น มาดูค่ะหนทางแก้มีไหมก่อนที่ปัญหามันจะบานปลายไปขนาดนี้เนี่ย การกลับมา นิ่งๆ ทบทวน นิ่งๆทบทวนค่ะ ทบทวนกับเรื่องที่เราเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะคะ อ่าว่ามีหนทางแก้ไขขนาดไหนได้บ้าง หรืออารมณ์ประมาณว่าเราต้องการให้เขาเป็นแบบไหนหรือเขาต้องเขาต้องการให้เราเป็นแบบไหนมันกลับมาคิดทบทวนได้นะก่อนที่ปัญหามันจะบานปลาย การกลับมาคุยกันด้วยเหตุและผลว่าคืออะไร หรือถ้าบางท่าน จะมองว่า อืม มีในเรื่องของข้อตกลงกันได้บ้างไหมถ้ามีในเรื่องข้อตกลงกันได้ก็น่าจะมีเรื่องข้อตกลงกันบ้างนะ นะคะเพียงแต่ว่าต้องอาจจะต้อง คิดตรงนี้อะว่าเขาต้องการอะไรหรือเราต้องการอะไรกันแน่ อืม แต่บางท่านไม่นี่ บางท่านพยายามทำเพื่อเขาทุกอย่างอะ ทำทุกสิ่งอย่าง นะคะ แต่บางทีก็ เหนื่อย จะมองว่าเหนื่อยทำทุกสิ่งอย่างเพื่อเขาเลยแต่สุดท้ายมันก็แบบว่า มันก็ไม่ผ่าไม่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาณปัจจุบันได้ เนี่ย บางท่านก็ตัดสินใจจริงๆค่ะ นะคะบางท่านก็รู้สึกว่า คิดทบทวนแล้ว ไม่ไหวแล้วพยายามแล้วมันเสียความรู้สึกไปแล้วมันพังนะ ถ้าลองใหม่ได้ลอง ถ้าลองใหม่ไม่ได้บอกเลย มันถึงจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนเพราะมีทางเลือก หรือบางทีอ่ะ คิดมากกันเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนั้น อืมมันมีนะบางทีคิดมากกันเกินไปอะไรอย่างนั้นหรือแม้แต่ทั้งว่า ความรักที่แบบว่า มันไม่มีเวลาอะไรที่มันเป็นส่วนตัวด้วยอันนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วย <coughs> มาดูชาวโสดค่ะ <coughs> ชาวโสด ชาวโสดความรักกำลังจะเข้ามานี่ มีโอกาสได้พบรักนี่ เนี่ยชาวโสด บางท่าน ต้องอาจจะมีในเรื่องคนไกล คนต่างถิ่นแดนไกลคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะ นะคะชาวโสด แล้วก็อาจจะได้พบมาในเชิงลักษณะสายงานธุรกิจผลประโยชน์ได้ทั้งนั้นหรือตรงนี้อาจจะเป็นแค่ธุรกิจผลประโยชน์ที่คุณกำลังจะได้เพศตรงข้ามเข้ามาส่งเสริมได้ด้วยเหมือนกัน หรือบางท่านจะเป็นแบบนี้มีคนให้คุณตัดสินใจ คุณอาจจะกำลังคบคุยอยู่ขอเลือกก่อนขอคุยไปก่อนขอทำความรู้จักมักจีไปก่อน <coughs> อะไรอย่างเงี้ย นะคะก่อนที่จะต้องตัดสินใจ เพราะคุณต้องรู้สึกถึงความมั่นใจในความรักซะก่อน โอเค โสดก็เนื้อหอมเหมือนกันไม่ใช่เนื้อไม่หอมเนี่ยเนื้อหอมทั้งนั้นเลยเพศตรงข้ามเข้ามาทั้งนั้นเลย นะดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวอังคาร เพศตรงข้ามเข้ามาทั้งนั้นเลยความรักครั้งใหม่ แต่ก็แค่ว่า มีแค่มีแค่มีแค่ในเรื่องของปัญหาก็คือ ก็ระวังนิดเดียวว่าความรักตรงนี้ มันเป็นความรักแบบ ทับซ้อนหรืออาจจะหมายถึงคุณมีคนเลือกสองคนเลือกหรือเขามีสองคนเลือกก็ได้ นะคะแค่ระวังปัญหาแต่ถ้าตรงนั้นมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นอะไรนะคะของชาวพิจิก แล้วบางท่านก็ อาจจะมีในเรื่องของสไตล์มีเจ้าของ อยากจะเข้ามาพัวพันอย่างเงี้ย มีด้วย ความรักมาค่ะช่วงนี้เสน่ห์คุณบอกเลยว่าเสน่ห์จริงๆดาวศุกร์ดาวอังคารร่วมกันมันคือเสน่ห์มากๆนะคะ แม้แต่กระทั่งว่าเสน่ห์ในการทำงานหาเงินของคุณด้วย การเข้าหาสังคมพบปะสังคมต่างๆนานานำพาโอกาสทั้งนั้นเลยในเรื่องความรัก แล้วต้องบอกก่อนว่า บางท่านได้คู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่านะ บางท่านได้คู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่านะคะเนี่ย ความรักเนี่ย ดาวอังคารดาวศุกร์ไปเล็งอะไรอะไปเล็งพฤหัสพฤหัสอยู่ภพมรณะอ่ะคู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าๆจะเข้ามาในชีวิตอะนะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันบางท่านก็มีโชคความรัก ไม่ใช่ไม่มี โอเคแล้วก็บางท่านจะได้โชคกับเพศตรงข้าม และบางท่านก็อาจจะได้ผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างกับเพศตรงข้ามหรือบางท่านอาจจะได้ของอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ระวังอย่าแค่มีข้อแม้ แค่มีข้อแม้ อย่าเลือกผิดอย่าไปเลือกรักคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน มาค่ะ ชาวพิจิกเดินทางไหมช่วงนี้อยากจะเดินทางไกลไปไหน หรือคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรักคนไกลพบรักมาจากสายงานได้ทั้งนั้นเลยค่ะชาวพิจิกเนี่ยความสุขความสมหวังความสมปรารถนาในเรื่องความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับบางท่านนะคะแต่บางท่านเท่านั้นก็ต้องเลือกคบดีๆด้วยเหมือนกันอาจจะเป็นความรักที่มาในรูปแบบหมาหยอกไก่มาในรูปแบบที่มันมองไม่เห็นอนาคตมาในรูปแบบของความรักที่ไม่รู้ชะตาวันข้างหน้าจะเป็นยังไงถ้าเขามีเจ้าของอ่ะนะคะอันนั้นไม่ดีนะคะโอเคเสน่ห์มา เพศตรงข้ามดึงดูดเพศตรงข้ามทั้งนั้นเลยคุณอะช่วงนี้ ความรักก็มา แต่อาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่คุณมีสองตัวเลือกก็ได้สามตัวเลือกก็ได้นะคะของของคุณเองเนี่ย เสน่ห์วาจาเสน่ห์ล้นเหลือเสน่ห์ต่างๆนานามาทั้งนั้นเลยค่ะรักก็จะเข้ามาด้วยมาแล้วความรักบางท่านก็มีเด็กนะ บางท่านก็มีเด็กมาชอบนะเนี่ยแต่บางท่านจะได้แบบว่า ได้รักคนไกลอ่ะนะคะเรามองว่าคุณน่าจะได้โอกาสแล้วก็บางท่านได้เดินทางไกลด้วย โอเคน่าจะประมาณนี้นะชาวพิจิกส่วนในบางท่านต้องบอกก่อนนะคะส่วนในบางท่านเนี่ยที่แบบว่ามีคนเข้ามาคุยกันก่อนหน้านี้ อาจจะมีโอกาสได้ชัดเจนมากกว่าเดิมด้วยนะ นอกนั้นก็คือแบบว่า เรามองว่าคุณมีทางเลือก มีข่าวดีมาในเร็ววันนี้ด้วย พิจิกเดินทางค่ะ มีรักค่ะรักเข้ามาส่งเสริมค่ะรักเข้ามา รักใหม่โอกาสมานะคะ แต่จะมองว่า คุณอาจจะอาจจะเป็นตัวตนของคุณเองนะที่คุณรู้สึกว่าเออคุณก็ยังไม่ได้บอกว่าต้องมาชัดเจนกันขนาดไหนต้องทำความรู้จักมักจีอะไรก่อนอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือบางท่านก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะรักที่เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วจะได้ชัดเจนต่อกันไหมอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ในบางเคสเนี่ย บอกเลยอ่ะบางท่านมีเกณฑ์การเดินทางจริงนะเดินทางตรงนี้เนี่ย แล้วก็ ในที่นี้มันหมายถึงความรู้สึกของคุณว่าคนคนนี้จะเจอเป็นคนที่ใช่ หรือความรู้สึกของคุณที่คุณจะรับรู้ด้วยด้วยจิตใต้สำนึกของคุณอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนเคยผูกพันกัน เนี่ยความรักเข้ามาแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวโสด ส่วนคนที่มีปัญหาความรักระวังด้วย ความลับมันจะไม่มีในโลกจุดเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น นะคะคนที่มีปัญหาความรัก โอเคการที่มีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาตัวเองออกจากปัญหาค่ะก็กำลังจะเกิดขึ้นกับสำหรับคนที่มีความรักด้วย นะคะก็น่าจะประมาณนี้ของชาวพิจิกความรักส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ โสดเปิดใจนะคะถามว่าเปิดใจได้ไหมเปิดใจได้นะคะแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องเลือกคบเลือกดูด้วยอย่าไปเป็นกิ๊กเขาก็แล้วกันแค่นั้นแหละนะคะหรือแบบว่าก็ดูด้วยว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่าไม่งั้นมันจะ มันจะทุกข์นะคะมันจะทุกข์ในวันข้างหน้า ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะชาวพิจิกนะคะ ก็ เชื่อว่า หลายๆท่านนะคะช่วงนี้ ขอช่วงนี้เนี่ยเงินของคุณสะพัดและก็มีรายจ่ายสะพัดด้วยนะคะเป็นช่วงส่งท้ายปีมีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์การเที่ยวลุยงานไหมลุยขางานเนี่ยนะคะแล้วก็บางท่านก็เร่งสะสางงานด้วยเช่นกันก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสมปรารถนารับทรัพย์เฮงๆนะคะเนี่ยมีโอกาสรับทรัพย์นะแม้แต่กระทั่งว่าตรงนี้ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็คือคู่ค้าคู่ธุรกิจบางท่านได้โปรเจกต์ใหญ่บางท่านได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามาอย่างเงี้ยบางท่านอยู่ดีได้มีงานอะไรปุบปับอย่างนี้ก็ได้นะคะก็น่าจะประมาณนี้โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพไปเกี่ยวข้องการเดินทางอาชีพเที่ยวท่องเที่ยวอาชีพไกด์อาชีพบันเทิงพ่อค้าแม่ขายได้หมด องค์กรก็ได้นะคะเงินก็เข้ามาทั้งนั้น ก็ประมาณนี้ค่ะนะคะแล้วก็โสดพิจิกอยากจะบอกว่าบางท่านมีโอกาสได้โชคทรัพย์สินสินทรัพย์ทรัพย์เก่าทรัพย์ที่ทรัพย์ทางด้วย นะคะทุกทุกสถานะดีกว่านะคะทุกสถานะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีไว้ไปติดตามใน อี พี อื่นกันนะคะปีใหม่มีลงไว้หลายคลิปเลยและกำลังจะลงด้วยไม่ใช่ลงไว้หลายคลิปกำลังจะลงทยอยลงนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆค่ะ แล้วก็ขอให้มีความสุขในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คืนแห่งความสุขกอบโกยความสุขนะคะต้องเราต้องกอบโกยเพื่อที่ว่าจะได้เป็นพลังใจ กับตัวเองในวันข้างหน้านะคะของชาวพิจิกขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ